สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง
สบายดี FC ทุกท่าน
มาล้างเฮือนแม่คิงคำพี่น้องเอ้ยเอากันมานั่งเย็นอยู่นะก็ฮ้อนโพดฮ้อนโพ
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
ดีใจเนาะเฮ้ยเนาะกลับมาเห็นเฮือนเจ้าของ
บ่เอ้ยบ่คิดว่ามันสิแล้วปานนี้เนาะ
เออ
บ่ได้เห็นนะ เห็นแต่เห็นบ่เห็นแต่ตัวตอนโตมาถ่ายเด้คิดว่าคือสิเอ็มธรรมดา
ตัวบ่เห็นนี่จังถ่ายล่าสุดนะ
ล่าสุดมันก็บ่ได้แล้ว
บ่ทันสำนี้เนาะ
ฮะ
อาเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งตลอดนะ
ขอบใจเอื้อยกับอ้ายหลายๆเด้อบ่คิดว่าสิแบบมาแล้วมันแล้วนะเอ้ยเห็นแล้วโอ้ดีใจแฮงเลย
สุดยอดวะ
ตัวหลังใหญ่อยู่
ใหญ่
เนาะ
อืม
หลังบักใหญ่พี่น้องมาเห็นตัวจริงพอแล้วล่ะป๋าเออ
เฮือนกูคือใหญ่แท้อะแล้วนะ
เออคือมาใหญ่แท้ว่ะ
ภูมิใจมึงหิม
ดีใจพี่น้องเอ้ยแบบหาคำเปรียบบ่ได้เลยบ่คิดว่าสิมีวันนี้เนาะ
เข้าใจเข้าใจ เต็งเข้าใจความรู้สึกนี่นะ
โอ้ย
หาคำเว้าจนบ่มีพู้นแหละ
หาคำเว้าจนบ่มีอีหลีพี่น้อง
อืม
ดีใจแรง
สิ่งใดแบบที่เราได้หั้นแบบเราเพิ่นเฮ็ดให้เราได้หั้นนะเฮ้ย
แม่น
มันหาความเว้าจนบ่มีความเปรียบจนบ่มีได้แต่อย่างเดียวคือขอบคุณ
อืม มีแต่คำว่าเออขอบคุณแล้วก็ขอบใจ
เออ เออขอบคุณขอบใจ
มีแต่ ไปทำบุญหม้องใดก็เออบ่ว่าสิเป็นเพิ่นหรือ FC ทุกท่านเนาะก็คิดในใจว่าให้อยู่ดีมีแรง
เออให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองแม่นความ
นึกถึงเพิ่นตลอดหั้นนะ
ไปทำบุญทำศีลก็แม่นความ
เออ
คือเห็นเพิ่นตลอด
เออคิดเห็นนึกถึงเพิ่นหั้นนะ
แม่น
เราก็มีแค่นี้สิตอบบุญแทน
แม่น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 ความมีแต่คือเห็นนั่นแหละเราก็คือกันเลย ไปทำบุญทำหยังก็ดีเราก็มีแต่ระลึกพี่น้องเอ้ยอั่นขอบบุญ
เย็นนี่แม่
ใจ
ขอบคุณ
สี
มันบ่
ป้าอีนางนะพี่น้องป้ายุกินะ
สี สีไปเอาสาดตรงบันไดน่ะมานั่งให้
มีแต่ขอบบุญขอบคุณมีแต่
เอาสารมาอีกอันหนึงลูก
ให้อีแม่นั่ง
ทำบุญแซ่ก็ระลึกเห็นเพิ่นนั่นแหละ
เออสิมีแห้ง เออยังบ่สินอนพี่ดอกบ่นอนเป๋นอนเล่นคุยกันกับลูกเพิ่นเอิ้นไปนอนเป๋
นอนเล่น อืม มันเย็นน่ะ
เออเพิ่นว่าข่อยไปของน้ำมาไปใส่ว่าเพิ่นไปนอนเย็นว่าซั่น
บ่เราก็คิดเออเออลืม
อันเอาเอาไปไว้นำกันหน่อยนางร้อยเอาอันใส่ศพไว้นำกันนะลูก
เดี๋ยวให้เอาเปมาเอาเอาอัน
ไอ้สีไปสาดอยู่เสื้อ
มานั่งอยู่นี่เย็นแน่
เอาเอาตัวหนึ่งมาก็ได้มันสีมันสีห่อนทับกันนะพี่เอาเอาตัวหน่อยนี่มา
นี่ได้ฟังนี่ เย็นแน่
เออตัวใหญ่ในใส่ศพไว้แล้ว
ข่อยชาร์จโทรศัพท์ไว้เงี้ยนบ่ไปหยังนั่นน่ะนอนกับไอ้ใจพอดีตื่นขึ้นมีแห้งพักผ่อนพอดีล่ะ
ไปซื้อก็บ่ได้ไปเฮิงนะเลาะแล้วก็มา
แม่นมันบ่ยากดอกเฮ็ดอย่างเดียวซอยกันข้าวเดียว
มาก็จวดๆแล้วก็แล้ว
แต่ลืมตะเกียบก็พอ
ตะเกียบศพหนึ่ง
เออตะเกียบบ่มีเจ๊สายก็ลวกเราเอาไปให้พ่อกินข้ามนั่นเราเขามากินได้บ่คันเหมือนพ่อกฐินน่ะ คือปากขวาเถียงบ่ได้
พอไปกิน ได้อยู่เมื่อคืนมันก็ไปงานอยู่
ติ
อืม ได้อยู่แม่
ก็เอามาเรากินแล้วจังเมื่อกันเลยตัวน้ำหมูให้เรามาได้ไหมเนาะ
อืมนั่นแล้วเล่นน้ำหมู่
ย้านบ่มาเด้เพิ่นบ่มักอันนั้นปานใดเด้แม่
เออ บ่มาก็ไปส่งเล่า
เพิ่นบ่ค่อยแบบไปคือเราเด้
เราบ่มาคนหลาย
จ้ะ
คือพอกินข้ามเหมือนเราบ่ค่อยเว้า
เพิ่นเป็นคนแบบ
เออคือกันแหละ
หยังเราสิเว้าได้
เดี๋ยวอันเฮาขึ้นไปซื้อ
คือกันเห็นบ่เสี่ยวมึงมี
เราเราสิเว้าว่า
เออมันมันสบายดีเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วก็ปะคุณไขประตูทางนี้ให้แหน่
สิว่าได้ใด
ประตูนี่จ้าแล้วประตูเฮือนครัวนี่รถด่วนเฮาสิบุเข้าไปทางนี้แหละ
เอาเพิ่นขั้นดีแล้วสิไปบูใส่ลูก
เฮ้ยมันเข้าบ่บ่ได้
เข้าบ่ได้
เขาได้อยู่เฮาสิเข้าทางนั้น
เข้าไป
อืมจักหน่อยสิไป เจ็บท้อง
ใช่ใช่คลิปสิเนี่ย
แม่นจ้ะ
ปาดเดี๋ยวยังเอาใส่คลิป
โอ้ยแม่อย่าอย่ามาให้แม่ใหญ่นะให้แม่ใหญ่นะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังค่ะกินค่ะบ่สินั่งนี่ล่ะคุยกันเจ้าก็
เด้อันโพสีเอานะมาเลย
ยัง
สาดมาเนาะ
บ่บ่มีสิมีกินหยัง
อิหยัง
อันหลังจากเนาะพี่น้อง
บ่มีบ่มี
เด้สีไปเอา
ที่เฮาอัน ลงไปอันเยี่ยมอันพ่อใหญ่คิงคำขึ้นมาเนาะเป็นน้องปู่แม่คิงคำขึ้น
อืม
สบายดีพี่น้องเจอกันอีกคลิปแล้ว
มา FC เพิ่นถามว่า คือปล่อยไว้จั่งซั้นเพิ่นว่าคือ คือบ่พาไปรักษงรักษา
ไปรักษาแล้ว
บ่
จนเมื่อยแล้วพี่น้องพาไปหาหมอหมอจนบ่ให้ยาแล้ว
อืม โอ้
หมอหมอบ่ให้ยา
ก็เลยว่า
หมอ
บ่
แล้ว
บ่ให้ยาแล้ว
ให้ยาเพิ่นบ่ให้กินยาลวงแล้วเพิ่นว่าให้มา
ให้มานอนรักษาอยู่เรือน
อะสิ
เว้าง่ายๆก็คือ
ก็เลยว่า อืม ก็เลยว่า แล้วแต่มันสิเป็นนะเราบ่มีไผอยากให้เป็นบ่มีไผอยากให้
แม่น เอาเว้าง่ายๆคือคนเรามีตายมี
แม่น
อืม
เกิดเนาะ แต่เว้าเรื่องว่าให้ทำใจมันก็ทำใจยากเนาะ แต่ว่าหากเราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นตามกฎธรรมชาติ
เรื่องมันมา
เพิ่นหมุนเพิ่นเวียนเอา
แม่น
ไปน่ะเมื่อยแต่ไปแล้วพี่น้องเอ้ยโรงหมอใดก็ไปแล้ว ยาน่ะท่านหมอจนบ่ให้กินแล้วพี่น้อง
เพิ่นจนว่าแบบว่าอันบ่ต้องกินยาหลวงอะเพิ่นก็ว่าเว้าอย่างนั้น
ก็เบิดเท่านั้นแหล้วเพิ่นบอก
ก็เลยว่ามาหากินหักหมู่หักมา
โรคตับแข็งปล่อยไว้นานนานสิกลายเป็นอิหยังล่ะเพิ่นว่าเป็นตับ มันแม่นแล้วพี่น้องเนาะ
อืม
มันมันคือแม่นแล้วพี่น้อง
นี่ตอนนี้ท้องเรานี่มานี่แล้วมันแน่นมันแน่นมาแล้วถามเล่าอาการ
มันคือแม่นโรคนั่นแล้วพี่น้อง โรคนั่นแหละ หมอเพิ่นบ่รับแล้วเนาะเว้าง่ายๆซะ
กินยาบ่ได้แล้ว รักษาบ่ได้แล้ว คือหมดทางรักษาไปหาหมอเพิ่นบ่ไปเนาะลูกบอกให้ฟังตลอดนี่ถามข่าวอยู่นำกัน
แม่น แม่นอีแม่เลารู้
เออข้อยฮู้อยู่อืมไปเห็นแล้ว
เว้าให้อีแม่ฟังตลอดว่าเออแม่เป็นอันนี้
อืมถามตาอันพ่อเป็นจั่งใดกินข้าวได้ได้สี่หาค่ำมันแน่นนอนบ่ได้
อืม
ไปหาหมอจนหมหมออันปัจจุบันยาฝรั่งก็กินจนหมดแล้วบัดนี้กลับบ่มีหม้องสิรักษาแล้ว
แล้วมันก็เจ็บหั้นเด้ บ่เด้อเราสิว่าเราเราเป็นมาตั้งนานแล้วพี่น้องเราเป็นมาตั้งนานแล้วแต่ว่าก็กินยามาต่อเนื่องสองสามปีแล้วรักษามานั่น
อืม อืมแม่น อืม อืมอืม
โอ้ อันที่รักษามาน่ะสองสามปีแล้ว
บ่แม่นสิว่าเพิ่งเป็นได
อืม
แต่บัดนี้แล้วอาการเรามันมันกินมามัน
อืม
มันหนัก
มาเหิงเดะเฮ้ยมันก็ทรุดลงบัดนี้กินแล้วกินยามาตลอดสองสามปีน่ะไปรักษาน่ะ
โรคตับ บ่ต้องไกลดอก
อืม
เอาไปเอายาต่อกินตลอดบ่ได้เคย
ไอ้นายอันนี้นะรับ
บ่แม่นเว้าต่างที่ FC นี่แม่แม่ผู้ขาเนี่ยอยู่ร้อยเอ็ดนี่ก็เป็นโรคแบบเดียวพอนี่โรคตับ แห่งอยู่ไทยรักษาโรงพยาบาลทหารของลูกชาย
อืมเพิ่นแน่ก็ครบวงจรนำ
อ้ายนี่ก็บ่ได้ แกงอยู่ไทยเฮาเครื่องมือก็ฮู้อยู่แล้วก็ทางนี้จนบ่มีหม่องรักษามานอนรอมือซื่อๆอยู่ร้อยเอ็ดนะมารักษาอยู่ขอนแก่น
อัน สาธุว่าให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืน
รักษาอยู่โคราชโรคเดียวกันกับถพอนี่เลยนี่เห็นแล้ว อืมเขาแม่เสียสามสิบกว่าปีแล้ว
อันนี้ก็สิคือกันแหละเนาะเธอคือว่าบ่
แม่นแบบเดียวกันเลยโรคตับพ่อแม่เฮาก็โรคตับ เสียสามสิบกว่าปีแล้วโรงพยาบาลทหารยาทหารยังของหลวงแห่งดีตัวอ้ายไปเป็นทหารเกษียณเบิกได้
แม่น
ขอนแก่นก็ไป ไปสุด ลูกหาคนดีแต่บ่ได้จำให้จำหน้าอยู่ไทยรักษาจนหมดมือสุดท้าย <coughs> เพียเจ้าซ้ำพี่แล้วแม่ยังคำบอกก็ให้กำลังใจเนาะนี่แบบเดียวกันเลยเนี่ย
แม่นแม่น แน่นเริ่มแน่น
อืม
เท่าใดสาม
นี่แล้วเรายังยังไปได้มาได้ความจำยังเรายังดีหมดอยู่ดินี่
คันแบบอาการล่าสุดแฮ่งเต็กเนาะ
ถือว่าเรายังพันลมเราก็ยังอยากไปได้มาได้โซ่ได้อยู่
ตอนนี้ก็คือแบบว่า อั่น
อืม
เราไปได้มาได้บ่แม่นว่าบ่อยากเบิ่งเด้พี่น้อง
อืม อืม
แต่ก็คือว่าเห็นกันนั่นแหละเนาะก็แบบ
มันก็ผู้อยู่
คันสิมาเบิ่งกันคุมื้อผู้อยู่ก็อยู่ผู้ไปหาก็ไปหา
ภาระเขาก็มี อืม
ผู้อยู่ก็ต้องกินต้องใช้แม่นบ่
แม่นเขาก็
แม่น
เราก็ต้องยื่นเพิ่นส่ง
เราสิมาปุ้ม
ถูก
ยื่น
เราสิมาปุ้มกันเผาเนาะ แต่ว่าอาการเลาก็ยังพอส่ำนี้หั้นนะ เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันสิเป็นจั่งใด
ผู้อยู่เบิ่ง
เราก็ต้องผู้อยู่ผู้หา
คันมีผู้หนึ่งเบิ่ง
แม่น
ผู้หนึ่งหาเงิน มันก็ยังไคแม่นบ่
พอสิ้นเดือนได้มาก็ยังจะได้ยืมได้ยืม
แม่น
เออ
ให้กันใส่กันซื้ออยู่ซื้อกินน่ะมันเป็นจั่งซี้ลักษณะคนป่วยน่ะแม่นบ่อืม
เออยืมอือ แม่น สมมุติว่าหมู่
จั่งสิมาก่อน
อีหลี
มาเผามาเบิ่งเนาะกาแฟบ่น้ำบ่
แม่น แม่น
เราก็ต้องให้เพิ่นกินเพิ่นก็บ่ได้อยากดอกแต่ว่าน้ำใจเนาะเพิ่นมาหามาเบิ่ง
เราก็ต้องต้อนรับ แม่นแม่น
เพิ่นมาแม่นแม่น
เข้าใจ พ่อแม่ป่วยตั้งแต่เข้าพรรษายันเดือนมีนาเขาคิดเบิ่งพี่น้องมาหาข้าวสามเวลาเช้าแลงเที่ยงอยู่ร้อยเอ็ดบ้านแม่นี่แม่ยิ่งสามคนเบิ่งแม่เพราะว่าพี่ชายเป็นทหารได้มาเสาร์อาทิตย์ผู้ใหญ่อยู่กันตังมามือสุดท้ายเราเราออกเรือเป็นเดือนบ่ได้มาหาแม่มามือสุดท้ายเลยรอเนี่ยวันนี้ญาติพี่น้องมาเขาก็ต้องหาข้าวหนึ่งข้าวมีขนมมีผลไม้กันเนาะบ้านเฮามันเป็นจังซั่น
นั่นแหละพี่น้องบ่แม่นว่าบ่เบิ่งบ่แยงได้พี่น้องมันเป็นแนวนั้นได้
อืม เบิ่ง
เบิ่งข้ามเองก็อยากเบิ่ง
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องต้องเข้าใจ
อยู่เนาะ
เออเด้เพิ่นก็น้ำตาคลอเบ้าไปเห็นพ่อเริ่มๆเละๆอยู่
อืม อืม
เป็นแม่เบิ่งเลาแล้วจั่งจึงอยากไห้นำนะเออ
ข้อยเห็นเจ๊ข้อยก็เลย อั่นขอขอเงินไปอืม
เราน่ะจนไปเบิ่งจนบ่กล้าเข้าไปนั่งใกล้
ยันทำใจบ่ได้เนาะ
อืมเพราะว่า
เห็นแล้วเหลือโตน
คันเลาเห็นหน้าเลาก็สิเศร้า
มันมันอันนี้มันโลกไผโลกอันบุญไผบุญมันเนาะบ่ว่ากันดอก
เพราะว่าคุยโทรศัพท์กันยังแต่อัน
จ้ากันสบาย ไอ้เว้าที่อธิบายให้ FC ฟังว่าแม่นเว้าต่างกัน
แม่น
อันนี้เจอมากับโตแล้ว อันนี้มาเที่ยว
เห็นกันแล้วมันก็เศร้า
อืม
ก็เลยว่า
เพราะว่าอยู่เบิ่งน้ำลูกน้ำเต้านี่มาสามสี่สามปีสี่สองปีสามปีนี่แล้วเด้ ไปยุ่งเทพก็ได้ไปเที่ยวหาลูกประจำอืม
แม่นพี่น้อง เห็นอยู่ดอก FC เนาะแม่
อืม แม่น FC สิเห็นอยู่ดอกข่อยก็บ่ได้ร่ำได้รวยข่อยก็หาอยู่หากินคือกันนี่ล่ะก็สิเห็นดอกห้องน้อยๆแน่ๆนั่นน่ะ
ไปมาหา
แม่นคุณแม่เพิ่นก็ทำงานคือกันแต่ว่า
ทำงาน แต่ว่าใครแน่สิ้นเดือนมาได้มีเงินเดือนกินเทั้งเฒ่าพ่อเฒ่าเทั้งลูกชายก็
มันอยู่ที่ใจเด้แม่
เพิ่นผัดมีงานประจำเนาะพี่น้องก็สิแตกต่างจากซุมเราอยู่หั้นนะพี่น้อง
บ่ลำบาก จ้า ส่วนไปเที่ยวเราอยากไปเราก็เอาไป ส่วนเก็บเราก็เจ็บอืม
แม่น แม่น
นี่ก็ห้าสิบเก้าแล้วสองสามปีก็ต้องพัก ปีสองปีก็พักแล้ว อีหลาก็สิจบทำงานแล้วมั้ง
อืม
เดือนมีนามันจะจบตีละ
พะ FC หลายคนก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องที่เราไปกินข้าวอยู่ห้องเพิ่นหั้นนะอันนั้นแล้วพี่น้องห้องเพิ่นบ่อนอยู่บ่อนเซาเพิ่นก็ดีเนาะ
แมน แมน นี่ล่ะว่าลูกฮักไม่เงิ้งไม่เงิ้งผู้นี้ล่ะอืม
นี่แหละมาแล้วตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงเป็นคนเว้าเสียงดังฟังชัด
มาเพิ่นบ่เพิ่นเห็นหน้าลูกชาย
อันมีอีแม่เขาอ่านคอมเมนต์อยู่บ่มี FC ได้อันข้อยมักอันข้อยมักพี่ข้อยมักเอข้อยมักพี่คนนี้เด้เขาเจ้ามาคอมเมนต์ว่ามักอีแม่นั่น
บ่ ตัวใดล่ะอยู่ตัวนี้บ่ท่านได้อ่าน
แม่น
อืมบ่
เขาไปไล่อ่านโลดแม่ที่อันรูปที่อันอีแม่ไปกอดกับแม่ใหญ่เขียวนั่น
เด้อเออเดี๋ยว เอามือเอาของไปฝากกันบ่อืมอืมอืม
แม่น มีคนมักอีแม่ตัวเพิ่นน่ะเพิ่นมัก
ยายเขียวปีเดียวกันเป็นหมู่กันค่ะ คุยกันตลอดเนี่ยสิไปนอนคุยกันบ่แรงอีกเนี่ย
สะพ้อพี่น้องเพิ่นจังมาเป็นอันลูกหากยาย Ngơng เพราะว่าอั่นมาขอมาเป็นลูกหากยาย Ngơng เพราะว่ายายยายเขียวก็เนาะเป็นน้องแม่ยาย Ngơng ก็มียาย Ngơng เป็นเอื้อยคนเดียวก็ส่ำว่าแม่แหละส่ำแม่แหละ
จำแม่เพราะว่าข่อยบ่เป็นกำพร้าพ่อแม่ข่อยตายป๋าหมดแล้วอยู่ไทย
ยายเขียวน่ะก็ยายเขียวน่ะก็ส่ำยาย Ngơng เป็นแม่ได้คุมื้อนะมีผู้เดียวเห็นบ่เพิ่นก็ซื้อแหวนสองสลึงหั้นเด้มาให้
แมน ปีเดียวก็ยายเขียวเป็นหมู่กันแท็กหากันทำบุญโอนเงินทำบุญนํกันตลอดอืม
แม่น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 
มีหยังก็ร่วม
เฮาบ่รวยทำเพิ่นแต่ว่าเฮาคบด้วยใจด้วยเพื่อนอืมยายเขียวเรารวยน้ำใจรวยเงินรวยทองพร้อมเพิ่นเป็นจังซั่น
แม่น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  เราก็รักแพงกันนั่นแหละแม่เอ้ย
ใจดี จ้ามื้อแลงสิไปนอนคุยกันค่ะ
อืม <laughs>
มื้ออนก็สิกลับไทยค่ะ
เออจั่งซี้แหละ
ลูกสาวลูกเขยก็สิไปเฮ็ดงานได้เงินมากก็สิส่งให้เฒ่าพ่อทุ่มหมาทุ่มหยังก็เบิ่งไป
เบิ่งกันไปหั้นแหละ
สาวก็อยู่บ้าน
แม่น อืม
ค่ำอยู่นำแม่ใหญ่
เนี่ย เห็นบ่ก็ได้มา FC ผู้เพิ่นฮักเพิ่นก็ให้ก็หาเงินตืมกัน
แม่นอันนี้ก็เอื้อยรักอ้ายรัก
เติมกัน
น้ำพักน้ำแห้งนี่เห็นบ่เนี่ย
เพิ่นหรือว่าพ่อแม่หมูทอง อันนี้น่ะจัดการให้
มาเห็นแล้วภูมิใจแล้วว่าแล้วยังขนคิงลุกเห็นบ่นี่ภูมิใจน้ำอีหลี
อืม
เนาะเอื้อยเจ้าก็คันบ่ได้อันเอื้อยรักอ้ายรักช่วยก็คือ
แม่น
แม่น
สิเนาะ
บ่ได้ปานนี้พี่น้อง
คือสิบ่ได้พ้นได้ภูขึ้น
ก็คือนั่งสุยนั่นล่ะนั่งสุยก็ได้นำ FC ผู้เพิ่นฮักเพิ่นหอม
แม่น คือกันกับเราคือตอนนี้ก็ป้ายุกิเพิ่นค้ำอยู่ค้ำจะจะอยู่
คือเจเราก็มีส่วนได้นำจังซี่
มีแต่ป้ายุคุมื้อนี้ก็ป้ายุกิเพิ่นค้ำเพิ่นเบิ่งก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆป้าอีนางก็เดะอือเราก็สิลาคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่ตรง